ตัดยังไงก็แตก ตัดยังไงก็ไม่ตาย ตอไม้กำจัดแบบนี้สิครับ ตายแน่นอน สวัสดีครับทุกท่าน และ เอฟ ซี ช่องที่ไทย p.channel นะครับ วันนี้พบกับผมในเรื่อง การกำจัดตอไม้ ดูต้นไม้ที่ด้านหลังของผมนี่ครับ ผมตัดมาหลายรอบแล้ว ก็ยังแตก เห็นไหมครับ แตกกิ่งแตกก้านสาขาออกมา เยอะแยะมากมายเลยครับ เราจะมีวิธีการกำจัดอย่างไร เดี๋ยวมาดูกันเลยครับทำแบบนี้ตายแน่นอนครับ เห็นตอไม้ด้านบนไหมครับ ถ้าเป็นตอไม้สูงๆแบบนี้ เราจะต้องมาทอนตอไม้ให้สั้นลงมาก่อนครับ โดยการตัด เมื่อเราตัดตอไม้ทอนลงมาต่ำแบบนี้แล้วครับ เรามาทำแบบนี้กันเลยครับ เรามาปอกเปลือกของต้นไม้ออกให้ถึงพื้นดินเลยครับ แต่อย่าเพิ่งปิดหนีผมไปนะครับ ท้ายคลิปมีทีเด็ดครับ วิธีการกำจัดตอไม้ วิธีใหม่ตอไม้ตายสนิทเลยครับ เราปอกเปลือกต้นไม้เพื่ออะไรครับ เราปอกเปลือกต้นไม้เพื่อไม่ให้ต้นไม้ส่งน้ำเลี้ยงขึ้นมาทางเปลือกนะครับ เมื่อต้นไม้ส่งน้ำเลี้ยงขึ้นมาทางเปลือกไม่ได้ ต้นไม้ก็ตายหรือว่าตอไม้ที่เราจะกำจัดก็ตายนั่นเองครับ และเคล็ดลับและสูตรเด็ดของคลิปนี้นะครับ เป็นการใช้น้ำมันเครื่องเก่าหรือเศษน้ำมันเครื่องมากำจัดตอไม้อีกหนึ่งวิธีนะครับกำจัดตอไม้ให้ตายแน่นอนครับและตายสนิทต้นไม้ของเราและตอไม้จะไม่กลับมาแตกอีกต่อไปเลยครับ เรานำเศษฟางหรือเศษหญ้า มาคลุมที่โคนต้นไม้แบบนี้เลยครับ เพื่อไม่ให้แสงแดดส่งไปถึงโคนต้นไม้ เพราะว่าที่โคนต้นไม้ด้านล่าง อาจจะมีเปลือกของต้นไม้อยู่ น้ำเลี้ยงของต้นไม้ อาจจะส่งมาทางเปลือกได้ ต้นไม้อาจจะงอกตามบริเวณนี้ก็ได้นะครับ แต่เมื่อเรานำฟางมาคลุมไว้แบบนี้แสงแดดจะส่งไม่ถึงด้านล่าง ตอไม้แบบนี้ก็จะตายแน่นอน และหลังจากนี้เราจะใช้น้ำมันเครื่องเก่าหรือเศษน้ำมันเครื่องมาราดแบบนี้เลยครับ เราทำแบบนี้เพื่ออะไรครับ เพื่อไม่ให้ตอไม้ของเราแตกมาใหม่นั่นเองครับ ชโลมเลยครับ ชโลมให้รอบตอไม้เลยครับ ลองไปทำดูได้ครับ วิธีนี้ได้ผลแน่นอน และผมก็เคยทำมาแล้วครับ ตอนต้นคลิปผมพาไปดูตอไม้ที่ผมกำจัดแล้ว และตายสนิทเลยครับทำแบบนี้เลยครับ ตายแน่นอน และคลิปนี้ถ้าท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับ ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้นะครับ และคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องวิถีไทย p.channel ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ เจ้าวิถีไทย p.channel ครับผมการกำจัดตอไม้ด้วยวิธีนี้นะครับ ตอไม้จะไม่กลับมาแตกอีกต่อไปเลยครับ